สบายดีพี่น้องสบายดีตอนกลางคืนพี่น้องเอ้ย พ้อกันคือเก่าตอนกลางคืน นี่ก็ได้เหล็กแหลม สิมาเบิ่งจอบเบิ่งปลาพี่น้อง หาแทงปลาแถวนี้ล่ะ ทุ่งนานี่แหละพี่น้องเอ้ย ปะไว้ก็คนอื่นกิน นาก็นาเรานี่แหละ ก็เลย มาแทงปลาหา พอได้กิน ให้ทุ่งไร่ทุ่งนาแหละพี่น้อง มายามแยงนำ เพราะว่า ปะไว้ก็มื้ออื่นเช้าก็ บ่ยังแหละเบิดแหละ ช่วงนี้ก็ปลาก็ลงอยู่พี่น้อง ได้เทื่อละสิบปลายโตก็ไคแหน่ แต่ว่ามันโตบ่ใหญ่พี่น้อง นี่ก็สิมาแทงปลาเทื่อ เทื่อได้ปลา นาไร่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งบ่อนนี้ก่อน บ่มีปลาท่อพี่น้อง มาเบิ่งไร่นี่ กลางคืนมันสิคือกลางวันบ่ กลางวันน่ะเสียงแซวแซวอยู่พี่น้องเอ้ย กลางคืนแล้วเงียบสม้อย บ่มีซ้ำ มันลงเบิดแล้วปลาซิวเต็มอยู่ เดี๋ยวพาขึ้นมายังมาเบิ่ง เบิ่งอยู่แยงก่อนพี่น้องอยู่อยู่กันอยู่ตอนก่อน กลางคืนเขาก็มาแทงในนาอยู่ในนาตอนนั่นแหละ เจ้าของบ่ได้ลงมาเดะ เขาก็มาแทงมาหยังเอา บักหอยสาลี่ก็หลายหลาย หน่วยบ่ใหญ่หน่วยใหญ่มันอยู่นาเขาเจ้าอยู่เทิง น้ำยังไหลอยู่บ่ อืมมีอยู่เลยพี่น้องปลาบ่ ปลาข่อแซวๆอยู่พุ่นน่ะบ่ อ๋อหลายอีหลีปลาข่อนะ มาเบิ่งก่อนลงจักโต อือปลาซิวก็ลงหลาย โอ้ตัวปลาซิวหนักนี่ โอ้ตัวปลาซิวพี่น้อง โอ้ปลาซิวลงหลาย ได้หลายเป็นถ้วยพุ่นเด้ โอ้ อันยะเลย บ่ทันเอาดอกเพิ่นสิเมื่อจั่งสิมาเอา นี่ปลาข่อหลายอีหลีโอ้แซวๆอยู่พู้น อืม นี่แหละคนเขาสิมาแทงเอา โอ้แล่นสนั่นนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งกันก่อน สิได้บ่ มันแทงก่อนพี่น้องเอ้ย สิได้หรือบ่ได้ ปะไว้กับคนอื่นเอาเบิด เขามาเวียนเอาคู่มื้อแล้วเบิ่งดูก็หอย หอยเขามาเวียน ตัวนี้มีบ่ โอ้แล่นแซวๆอยู่ปลา ตัวนี้ก่อน แทงก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้มันพี่น้อง จักเป็นอะไรแทงก็มีแต่พลาดตลอด ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกแล่นขึ้นมาแล้ว บ่อยู่ แทงได้ก็บ่อยู่เว้ย เป็นอะไร แตกโสดโสดอยู่ปลา
โลเก้าสิบนี่ก็มีเลย
เออ งานอดิเรกจ้ะบ่เนี่ย
พยายามขึ้นมาอะไรแกมาเลือกอยู่บ่ได้นอนง่ายๆพี่น้องเอ้ย อืม บ่ได้ปลาใหญ่ได้เป็นปลาซิว โคตรโพ
อืม ตัวนั้นมันทันตายเหรอ
หึ พอเลือกปลาซิว พอเลือกปลาซิวพอเลือกปลาซิว
ปลาซิว ผู้คนนี้จริงหน่อยๆอยู่
พอเลือกปลาซิว
จริงหน่อย เพิ่นมาเอานมปะลุงมาเอานมกับแม่ ก็เลยเห็นพอเรือปลาซิว ทางเสียงกบเสียงเกียดห้องสนั่นเด้อหูโคมโคมโคมเด้ โคมพอบังหันเด้ อืม
งูนอนพะนะจักโมงอะไรเนี่ยเช้าอีกโมงปลายแล้ว
สักสองโมงเลยเด้
อาโท พะนะพะนะ พอเลิกปลาซิวเห็นบ่นี่ปลาซิวนี่
งามอยู่เด้อเสือเอาแต่ตัวใด
นี่
ยากๆกะเท
ปลาซิว
ปิดให้ไป บ่เฮ็ดปลาแดกเนาะดาว พอได้อยู่ได้อืม พอได้ไว้กินยามผู้
เฮ้ย อิหยังเฮ้ย อิหยังเฮ้ย
ผู้ผู้มาซอย จักหน่อยก็สิพาเพิ่นเข้าล่ะ มื้อคันตื่นแต่เช้าหันบ่ดาวเพิ่นถ่ายน้ำหมอกให้พี่น้องเบิ่ง น้ำหมอกตกอยู่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่
ตกแห้งอะดิ ตื่นเช้ามาข่อยว่าฝนตกมันหน่อยใส่คานะเปียกเบิดเลย
อืม แต่แท้เป็นยางอัน
อืม
แดด ยางฝน
ไปหาหลอบปิดน้ำกลางคืนก็เอาหาหลอบปิดน้ำไว้
พี่น้องว่ามันใกล้สิหนาวแล้วเด้
ใกล้เลยหัวลมเริ่มเปลี่ยนแล้ว
อืม
นะครับ เบิ่งหยังเดินหัวหน้า
เบิ่งไปโคมพอ
หาวเราบ่ได้
ยังดอกเขาว่า ระดับ
เมื่อคืนนี้ก็สามโมงปลายนะ
เช้าสามโมง พอลูกพอเฮ็ดหยัง
เอาเลือกปลาซิวนี่นี่ เห็นว่าปลาซิวเคยเห็นเยอะ หึ เคยเห็นอยู่ปลาซิวนะ อืมไปให้เขายุงกัด
นี่สิกัดปะเขาเพื่อนปะ ใส่บังหอยอยู่
หอย
ได้บ่หลาย
ลูกมันเต็มอยู่พี่น้องเอาหอยคั้นแล้วมันไม่เป็นหอยคั้นเลย
ข่อยก็ยังว่าหอยคันข่อย
มันไม่ได้เป็นหอยคั้นเลยก็ตั้งลูกหอยเชอรี่คักๆเลย นะจะเบิ่งเนี่ยมันใหญ่มากมันก็คือกันหมดเลยนะ นะใหญ่มากก็คือกันเป๊ะเลย ตั้งดุน
หอยคันข่อยยังเอา
ตั้งดุนๆลงมากับเป็นหน่วยน้อยๆหน่วยน้อยๆหน่วยใหญ่แล้วก็หน่วยกลาง
เบิ่งฟ้าทางในมันก็ฮู้ดอก
ตอนนี้ว่าท่านมีฟ้ามันอย่างน้อย
เข้ามาในห้องปลาลุงเลย อยู่นอกแมงไหม้หลายหลาย บายที่ป่าลุง สบายดี พอไปกันเลือกปลาซิวต่อไป ส่วนคนนี้ก็เขามาเล่น เพิ่นสินอนเดึกประมาณทุ่มสองโอ้สุ่มสองทุ่มหมดละ ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มพอแล้วเพิ่นนอน สวัสดีครับป้าลุง ป้าลุงว่าบางห้ามนั่น อยากให้กินนมที่มีประโยชน์นมเออเอออย่าเต็งท้องแม่ติแม่ก็อยากลูกคือกันลูกก็ได้ค่ะลูกเต็งละอยากนอนแล้วฮะจักโมงเลยนี่เบิ่งแม่เบิ่งโมงก่อนสองโมงสิบเอ็ดกินนมบ่กินนมบ่จับน้ำเก่งลูกเก่งจับนมกินเองแล้วเฒ่าเลยเฒ่าหน่อยเลย <laughs> ใหญ่แล้วบ่แม่นเฒ่าใหญ่แล้วมันต้องเฮียนจับนมกินเองบ่แม่นให้แม่จับเปลี่ยนเบื้องอีกจับข้างนั้นจับข้างนี้อีก <laughs> เออคนเก่งเออนมมันคือไหลเลยลูกเบิ่งเบิ่งนอนเด้อกินเบิดขวดนี้แล้วนอนเด้อเบิดสองขวดละอันนี้สิเป็นนมแม่แข้งขากระจอยมึงดูแมงไหม้เห็ดลูกข่อยนะพี่น้องพาไปเล่นข้างนอกเลยแมงไหม้แต่ว่ามันเป็นแมงไหม้อันกดลายๆนะพี่น้องหลายหลายทาแซมบัตให้แล้วนะต่อทั้งแม่ทั้งลูกเห็นใครได้ขาทันกินแล้วนอนรับฝันดีแล้วลูกเด้อพอกันคลิปหน้าป้าลุงขอบคุณที่เข้ามาอัพชมคลิปให้เด้อน้ำหนักก็ยืนน้ำพ่อน้ำแม่มีน้ำปูน้ำยาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ยังบ่ทันได้มาหาแหละใกล้ๆเกี่ยวเขาแหละแล้วจังสิมาหาบ๊ายบาย